สวัสดีค่ะ ก็อันนี้เป็นสินค้านะคะเตารีดไอน้ำรุ่น CD ห้าสิบสอง นะคะ ที่ลูกค้าสอบถามเข้ามานะคะว่าไอตัวตรงนี้เอาไว้ติดตรงไหนนะคะ ก็คือเป็นตัวยึดพื้นนะคะลูกค้า ลูกค้าจะสังเกตเห็นไหมคะว่าเอ่อตรงด้านหลังโทษทีค่ะ ตรงด้านหน้าของตัวเครื่องตรงนี้นะคะ มันจะมันจะมีสองรูตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้เนาะ ก็คือให้ใส่อย่างนี้ ใส่อย่างนี้นะคะ เพื่อยึดพอเสร็จออกมามันก็จะได้เป็นประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือถ้าใส่ให้มันตรงรูใช่ไหมคะ มันก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็เอาไว้ยึดพื้นนะคะ เป็นสกรูตัวที่เอาไว้ยึดพื้นเนาะ น็อตตัวยาวตัวนี้ค่ะ ก็คือเอาไว้ยึดพื้นแบบนี้เลย สกรูคู่กับรูตรงนี้นะคะ แต่ทีนี้ในส่วนของน็อตสองตัวตัวนี้นะคะ ก็คือก็คือพลิกใส่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ครู่นะคะ อันนี้ก็คือให้เอาใส่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ใส่น็อตต่อสองตัวนี้เข้าไปนะคะ อืมค่ะ ก็คือให้ใส่รูตรงนี้ แล้วก็ใส่สองตัวนี้เข้าไป แต่ว่าเออจะยังใส่ไม่ได้นะคะ ลูกค้าก็จะต้องทำการ ลูกค้าจะต้องหมุนน็อตที่อยู่ด้านในตรงนี้นะคะ ออกมาก่อนนะคะ ก็คือให้หมุนน็อตสองตัวนี้ ถ้าลูกค้าจะยึดพื้นนะคะ ก็คือให้หมุนน็อตสี่ตัวนะคะ ออกมาก่อน เพื่อ เพื่อถอดไอ้เจ้าตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ที่เป็นรอยต่อ เนี่ยค่ะ ถอด ถอดเจ้าตัวนี้ออกมา แล้วก็ค่อยใส่ตัวนี้เข้าไปนะคะ ใส่ตัวนี้ประกอบตัวนี้เข้าไปก่อน ประกอบตัวนี้เข้ากับสองรูตัวนี้เสร็จปุ๊บก็ค่อยยึดพื้นประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ